จะสร้างถนนสร้างสะพาน สร้างแม่น้ำลำคลองสร้างได้ เพราะยังมีความจำเป็นในโลกมนุษย์นี้อยู่มนุษย์ยังต้องการ สิ่งทั้งปวงเหล่านี้ถ้าเรามีโอกาสสร้างเราทำได้ที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย มนุษย์ทุกคนทำความดีได้ทั้งนั้น ที่ว่าทำความดีได้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพราะว่ามนุษย์ทุกคนที่เกิดมานั้น มีเชื้อแห่งความดีติดตนมาแล้วทั้งนั้น ถ้าไม่มีเชื้อแห่งความดีแล้วจะเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ได้ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ก็เพราะว่าเราทำความดีมาสร้างกุศลมากุศลหรือความดีนี้ก็ส่งผลให้มาเกิดเป็นมนุษย์ ฉะนั้นโอกาสที่เราจะทำบุญเนี่ย เราทำได้แล้วเต็มที่ ในชาติของความเป็นมนุษย์และมนุษย์เนี่ยทำได้ทุกคน แต่เรามักจะมองคนในลักษณะที่ผิดอยู่อย่างหนึ่ง คือถ้าคนไหนก็ตามที่ถูกสังคมตัดสินว่าเป็นคนชั่วเป็นคนไม่ดี เราก็มักจะตัดสินไปว่าคนคนนี้หมดโอกาสที่จะทำความดีแล้ว เป็นคนชั่วจนไม่มีโอกาสจะทำความดี ซึ่งเป็นความเข้าใจผิด คนทุกคนเกิดมา ในโลกมนุษย์ที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ ถึงจะเป็นคนชั่วที่สังคมสมมุติตัดสินกันขึ้นมา ก็ไม่ใช่ว่าคนนั้นชั่วทั้งหมด หรือแม้แต่คนที่สังคมยกย่องว่าคนนี้เป็นคนดี ก็ไม่ใช่ว่าจะดีทั้งหมด คนชั่ว 100% ก็ไม่มี คนดี 100% ก็ไม่มี ในโลกของปุถุชนแม้แต่โลกของพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าก็ยังไม่ใช่ว่าจะดี 100% พระอริยเจ้าที่ดี 100% นั้นก็มีแต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงสละกิเลสพร้อมทั้งวาสนาได้ นั่นดี 100% แล้วก็จะมี พระอริยเจ้าเช่นอย่างพระอรหันต์เนี่ยเมื่อท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วท่านดีคือท่านสละกิเลสได้ แต่ไม่ 100% เพราะยังสละวาสนาไม่ได้ วาสนาที่มีอยู่ในพระอริยเจ้าแต่ละองค์นั้นยังสละไม่ได้วาสนาเนี่ยคืออะไร วาสนาก็คือสิ่งที่นอนเนื่องมาในขันธสันดานในความสืบต่อของจิตและเจตสิก หรือในความสืบต่อของวิญญาณที่เวียนตายเวียนเกิดกันอยู่นอนเนื่องอยู่ สิ่งเนี้ย ละไม่ได้ เช่นอย่างพระสารีบุตร เป็นอัครสาวกฝ่ายขวา มีสติปัญญามากรองลงมาจากพระพุทธองค์ แต่พระสารีบุตรยังละวาสนาไม่ได้ วาสนานั้นคืออากัปกิริยาที่ไม่เรียบร้อย พระสารีบุตรยังละไม่ได้ ยังกระโดดโลดเต้น เพราะพระสารีบุตรนั้นท่านเคยเกิดเป็นลิงมาหลายชาติ และนิสัยอันนี้ก็ติดมา วันหนึ่งโยมนิมนต์ไปรับสังฆทานตั้งใจถวายไตรจีวร เส้นทางที่จะไปบ้านเนี่ย ไม่มีไม้พาดเป็นท้องร่อง พอไปเห็นท้องร่องเข้า โยมก็ใช้โยมเป็นฆราวาสนี่ก็กระโดดข้ามได้ พระสารีบุตรก็กระโดดมั่ง แพลบเดียข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง โยมเห็นกระโดดเช่นนั้นศรัทธาตก เดิมตั้งใจถวายผ้าไตรจีวรครบ3 ผืน บอกถวายเพียงแค่2 ผืนนะ ศรัทธาตกว่าพระสารีบุตรไม่เรียบร้อย พอไปอีกร่องหนึ่ง กระโดดอีก พอกระโดดอีกครั้งหนึ่งศรัทธาตกไปอีกผืนแล้ว ถวายผืนเดียว2 ผืนไม่ถวายแล้วเก็บเอาไว้ก่อน พอไปอีกร่องหนึ่งซึ่งเป็นร่องสุดท้าย พระสารีบุตรไม่กระโดด โยมก็แปลกใจว่าทำไมพระคุณเจ้าไม่กระโดดอีก พระสารีบุตรก็ตอบว่าถ้ากระโดดอีกทีหนึ่งน่ากลัวไม่ได้ถวายแน่วันนี้โยมไม่ได้ทำบุญแน่เพราะท่านรู้วาระจิตของโยมอยู่ มีเจโตปริยานรู้วาระจิตของโยมอยู่ โยมเนี่ยคิดว่าพระอรหันต์ต้องเรียบร้อย ผู้ที่เรียบร้อยนั่นแหละคือเป็นพระอรหันต์ซึ่งเข้าใจผิด คือไปดูอากัปกิริยาของคนว่าอากัปกิริยาอย่างนี้ต้องเป็นอรหันต์แน่นอน และเวลานี้เราก็วินิจฉัยพระอรหันต์ในลักษณะที่ดูอากัปกิริยา ว่าแหมเรียบร้อยเหลือเกินองค์นี้ ท่านต้องสำเร็จมรรคผลแน่นอนทีเดียว แล้วก็โมเมเอาว่าท่านเป็นอรหันต์แน่ ถ้าองค์ไหนกระโดกกระเดกโฉงชางโอ้ยองค์นี้ไม่ไหวละ ไม่เรียบร้อย จะมีมรรคผลอะไรที่ไหนไปดูอากัปกิริยา และจากการที่ดูอากัปกิริยาอย่างนี้ผิดไม่ถูกหรอก เพราะอากัปกิริยาเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งได้ เสแสร้งได้แต่วาสนาเนี่ยปรุงแต่งไม่ได้ วาสนาต้องเป็นไปตามวาสนา แต่เป็นไปตามนิสัยหรือที่เราเรียกกันว่าสันดานเดิม สันดานเนี่ยก็คือวาสนานั่นเองคือมันจะออกมาเป็นอากัปกิริยาตามเดิม เราอย่าไปดูอากัปกิริยาเพราะอากัปกิริยาเนี่ยจริงถ้าภายนอกเรียบร้อย อาจจะเรียบร้อยจริงแต่ภายในอาจจะไม่เรียบร้อย เราคงจะเคยได้ฟังนิทานชาดกเรื่องฤาษีกินเหี้ย ฤาษีกินเหี้ยเนี่ยคือฤาษีแล้วทำตัวเป็นว่าฉันเนี่ยเคร่งครัดในศีลในธรรมเรียบร้อยใช่ เหี้ยตายใจ พอเผลอที่ไหนได้ไม้ฟาดหัวเหี้ยเอามากินซะนี่ การดูคนว่าผู้เนี่ยจะเป็น พระอริยเจ้าหรือดูพระว่าเนี่ยสำเร็จอรหันต์หรือไม่อย่าไปดูที่อากัปกิริยา เพราะว่าพระบางองค์เนี่ย ท่านมีวาสนาอย่างหนึ่งกระโดกกระเดกพูดจาไม่เรียบร้อย กิริยาไม่เรียบร้อยเราอย่าถือว่าแม้พระองค์นี้ไม่ไหวนั่นคือวาสนา แล้วละไม่ได้ด้วยอย่างพระสารีบุตรอย่างเนี้ย ละวาสนาไม่ได้ เพราะวาสนาเนี่ยมันติดอยู่ในความสืบต่อของจิต ท่านอุปมาว่าเหมือนอย่างกับเราเอาไหลูกหนึ่งไปหมักดองสุรา แม้เราจะเอาไหลูกนั้นเนี่ยมาถ่ายสุราทิ้งแล้วล้างสุราออกแล้วจนสะอาดหมดจดหมดอย่างไรก็ตามแต่กลิ่นสุราที่หมักดองอยู่ในไหนั้นมันไม่หมด กลิ่นสุรายังมีอยู่ ยังมีอยู่ในไห กลิ่นสุราเนี่ยเปรียบเหมือนกับวาสนา แม้ว่าพระอริยเจ้าท่านจะชำระใจของท่านหมดจดจากกิเลสแล้วอย่างไรก็ตามแต่ยังละวาสนาอันเนี้ยไม่ได้ เหมือน ไหที่เราไปหมักดองสุราไว้นานๆกลิ่นสุรานั้นละไม่ได้ ล้างไม่หมดกลิ่นก็ยังคงมีอยู่เพราะหมักไว้นาน จิตของคนเรานี่ก็เหมือนกัน เราสะสมกิเลสกันมานานนับภพนับชาติไม่ถ้วนเนี่ยเมื่อเราสละกิเลสได้หมดแล้วก็ไม่ใช่ว่ากลิ่นกิเลสมันจะหมดไปด้วย กลิ่นกิเลสเนี่ยก็คือวาสนานั่นเอง ยังอยู่ ละไม่ได้เรื่องวาสนาฉะนั้นในโลกของพระอริยเจ้าเนี่ยเราจึงยังไม่สามารถจะกล่าวได้ว่าพระอรหันต์นั้นท่านดี 100% อย่างพระโสดาบันสกทาคาอนาคานั้นไม่ต้องสงสัยเพราะเป็นพระอริยเจ้าที่ละกิเลสได้มาเป็นลำดับลำดับ ยังไม่หมดโดยเด็ดขาด ละกิเลส ข้อนี้ได้แต่อีกข้อหนึ่งยังละไม่ได้ ในโลกปุถุชนเรายิ่งแล้วใหญ่ เราอย่าคิดว่าคนนี้ดี 100% อย่าคิดว่าคนนี้ชั่ว 100% ความดีความชั่วที่เราใช้วินิจฉัยคนในปัจจุบันนี้ เราเอาความดีความชั่วที่มันมาก คนไหนทำมีความชั่วมากกว่าความดีทำชั่วมากกว่าดีเราก็พูดว่าคนนี้เป็นคนชั่ว คนไหนทำความดีมากกว่าคนความชั่วเราก็ตัดสินว่าคนนี้เป็นคนดี ข้อนี้ต่างหากที่เราใช้ตัดสินคน เหมือนกับเราตัดสินคนผิดคนถูกคนไหนทำงานผิดพลาดมากคนนี้ผิดคนไหนทำงานไม่ผิดพลาดคนนี้เป็นคนถูก ซึ่งบางทีก็ไม่ถูกต้อง เพราะคนที่เป็นคนถูกนั้นคือคนไม่ได้ทำอะไรเลย คนที่เราตัดสินว่าเป็นคนทำอะไรผิดนั้นคือคนทำงานมาก เหมือนอย่างเราจะดูคนน่ะเราต้องการเอาคนสะอาดคนบริสุทธิ์ขึ้นมาทำงาน พอหาได้ไหม หาได้ แล้วคนสะอาดบริสุทธิ์มากด้วยในเมืองไทย เพราะอะไรเพราะคนนั้นไม่เคยทำงานเลย คนไม่เคยทำงานเนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์จริง แล้วคนไหนถ้าทำงานมากคนนั้นย่อมมีส่วนผิดพลาดได้มาก เราต้องยอมรับข้อนี้ แล้วอย่าตัดสินว่าไอ้ความผิดพลาดของเขานั้นเป็นสิ่งที่เลวร้ายใช้ไม่ได้ แล้วก็อย่าไปยอมรับว่าคนที่ไม่เคยทำอะไรผิดนั้นเป็นคนดี คนที่ไม่ทำอะไรผิดคือคนไม่เคยทำอะไรเลย แล้วถ้าเอาคนไม่เคยทำอะไรเลยมาทำงานเนี่ยมันก็ทำงานไม่เป็น ไม่เชื่อถ้าลองใช้คนดูก็ได้ ไม่เป็นงาน บริสุทธิ์จริงแต่ทำงานไม่เป็นไอ้คนที่เป็นงานคือคนที่ทำอะไรผิดมากๆเราอย่าไปมองว่าคนทำอะไรผิดพลาดมากเป็นคนเลวข้อนี้เป็นการใช้ได้ ฉะนั้นในแง่ของการมองคนในโลกมนุษย์เรานี่ ท่านจึงกล่าวว่าในคนคนหนึ่งที่เป็นปุถุชนนั้นมีทั้งดีและชั่ว แล้วคนชั่วนั้นก็มีความดีอยู่ คนดีก็มีความชั่วอยู่ ถ้าเรารู้จักมองรู้จักค้นหาความดีแล้วเราจะพบความดีในคนชั่วบางครั้งต้องใช้คนชั่ว ที่สังคมประณามว่าคนนี้เป็นคนชั่วเราต้องเอาความดีของคนชั่วเนี่ยขึ้นมาใช้ก็มี อย่างที่เราเคยพูดกันอยู่ปัจจุบันเนี่ย มีอยู่เรื่องหนึ่ง สนทนากันเมื่อวานนี้อาตมาไปอบรมนักเรียนในร้อยตำรวจที่สัมพราน รุ่นที่จะสำเร็จออกไปรับราชการกับที่เป็นนักเรียนจะต้องเรียนอยู่ประจำก็พูดกันเรื่องนี้เรื่องตำรวจเลี้ยงโจร ตำรวจเลี้ยงโจรว่าตำรวจที่เลี้ยงโจรเนี่ยเป็นตำรวจที่ใช้ไม่ได้ แต่ว่าเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ตำรวจที่ใช้ได้คือตำรวจที่เก่งนั้นหมายถึงตำรวจที่เลี้ยงโจรด้วย ตำรวจคนไหนที่สอบสวนเก่งสืบสวนเก่งปราบปรามโจรเก่งตำรวจคนนั้นต้องเลี้ยงโจร เพราะอะไรต้องเลี้ยงโจรเพราะความดีของโจรมันมีอยู่เหมือนกัน ถ้าตำรวจไม่เลี้ยงโจรตำรวจจับโจรไม่ได้หรอก โจรมันรู้เรื่องโจรกัน ถึงจะสืบก็สืบไม่ออกแกะยังไงก็แกะไม่ออก มีเรื่องแต่ละเรื่องผลสุดท้ายต้องมาพึ่งพวกนี้ทั้งนั้น ต้องให้พวกนี้ช่วยในบางเรื่องที่เป็นประโยชน์ คนที่เราพูดว่าเป็นคนชั่วก็เหมือนกัน เราลองค้นไปเถอะในคนชั่วมันก็มีความดีอยู่แต่เราจะเอาความดีในคนชั่วเนี่ยไปใช้ทางไหน ใช้ถูกไหม ถ้าเราใช้โจรเป็นก็เป็นประโยชน์ถ้าใช้ไม่เป็นก็เกิดโทษอยู่ที่คนใช้ คนใช้คนก็ต้องดูคนอีกว่าคนเนี่ยมีดีอะไร แล้วก็เอาความดีของคนคนนี้มาใช้ หรือใช้คนคนนั้นให้ทำในเรื่องที่เขามีดีอยู่ในตัวเขาเขาก็ทำได้ เพราะว่าตัวคนตัวของเราเองเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเรามีดีอะไร คนแต่ละคนจะไม่รู้เลย แต่จะรู้ได้ต้องอาศัยคนอื่นมาดูให้ แล้วคนที่เขาดูคนเป็นเขาจะรู้ว่าคนนี้มีดีอะไร ไม่เชื่อจะลองไปถามคนที่เขาได้ดิบได้ดี ว่าที่คนได้ดิบได้ดีมาเนี่ยคุณมีดีอะไร ทุกคนจะตอบว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมมีดีอะไรผมจึงเจริญรุ่งเรืองมาเพียงนี้ทุกคนจะไม่รู้ว่าในตัวเองเนี่ยมีความดีอะไรอยู่บ้าง แต่คนที่เขาดูคนเป็นเนี่ยเขาจะรู้คนคนนี้มีความดีอะไรบ้าง แล้วความดีของคนแต่ละคนนั้นต้องใช้ให้ถูกเรื่องด้วย คนบางคนโง่เหลือเกิน โง่ชนิดไม่เอาอ่าวอะไรเลย แต่เราอย่าคิดไอ้คนที่โง่ยังไม่เอาอ่าวเนี่ยเป็นคนใช้ไม่ได้เปล่า คนโง่ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนั้นอาจจะเป็นคนซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์เป็นที่หนึ่ง เราก็จะต้องใช้คนคนนี้ ไปทำงานที่จะจำเป็นต้องใช้ความซื่อสัตย์งานอันใดใช้ความซื่อสัตย์ใช้คนอันนี้ไปทำรับผิดชอบงานเกี่ยวกับเรื่องความซื่อสัตย์ หลักอันนี้พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้หมด เราเรียกกันในยุคปัจจุบันหลักบริหารงานบุคคลซึ่งที่ฝรั่งสอนยังไม่ละเอียดเหมือนพระพุทธเจ้าสอน พระพุทธเจ้าท่านสอนท่านให้พิจารณาถึงคุณลักษณะของคนแต่ละคนและให้ไปทำงานในหน้าที่ต่างๆท่านสอนไว้หมด สมัยก่อนมีเกจิอาจารย์มารวมกันไว้เป็นธรรมนีติเป็นราชนีติเป็นโลกนีติ เป็นสุตตวัฒนนีติซึ่งเป็นนีตินีติหนึ่งหนึ่ง เหมือนกับเป็นคัมภีร์เป็นศาสตร์หนึ่งหนึ่งสำหรับไปสอนคน อย่างราชนีติ สอนนักปกครองสอนกษัตริย์ กษัตริย์จะแต่งตั้งคนชนิดไหนเป็นหัวหน้ากองคลังจะแต่งตั้งคนชนิดไหนเป็นแม่ทัพจะแต่งตั้งคนชนิดไหนเป็นยามประตู ท่านสอนไม่หมดเลยต้องดูลักษณะของคน คุณธรรมระบุไว้ชัดเจนในนั้น การดูคนก็เหมือนกันเราต้องดูคนเป็น แล้วก็ใช้ความดีในตัวคนเนี่ยให้ถูกต้องแล้วผลแห่งกรรมดีก็จะปรากฏ ฉะนั้นในด้านของคติ คนทุกคนทำความดีได้ทั้งนั้นแม้แต่คนที่เราประนามว่าเป็นโจร เป็นคนชั่วช้าเลวทรามเขาก็ทำความดีได้ถ้าเรารู้จักใช้คนคนนั้นไปในทางที่ดี ทำความดีได้หมดทุกคน ฉะนั้นความดีที่มีอยู่ในตัวคนทุกคนเนี่ยเรียกว่าคติสัมปัตติ ทุกคนพร้อมที่จะทำความดี มีทุนมีรอนอยู่ในตัวเองแล้ว ทุนรอนนั้นคือความดี และทุนรอนที่เรามีอยู่นี้เราหยิบใช้ได้ทันที ลองไปถามคนชั่วสอนคนชั่วให้พูดดีให้ทำดีคิดดีก็ทำได้ อย่างนกแก้วนกขุนทองอ่ะที่เราเอามาหัดพูดภาษามนุษย์ภาษาคน เป็นสัตว์เดรัจฉานยังพูดได้เลย สอนให้พูดไพเราะก็ได้สอนให้พูดหยาบคายก็ได้มันก็จะพูดไปตามที่เราสอน นะแล้วแต่ว่าเราจะฝึกหัดให้เป็นไปในทางไหน คนเรา มีความดีมากกว่าพื้นฐานทางใจดีกว่าสัตว์เดรัจฉานเพราะฉะนั้นคนทุกคนเนี่ยทำความดีได้ แล้วความดีนั้นยิ่งทำยิ่งมาก ความดียิ่งทำยิ่งเพิ่ม คนไหนทำดีบ่อยๆความดีก็เพิ่ม พูดดีบ่อยๆความดีก็เพิ่มคิดดีบ่อยๆความดีก็เพิ่ม นั่นหมายถึงคนคนนั้นประกอบกรรมดีบ่อยๆ กรรมดีก็เพิ่มพูนขึ้นผลแห่งกรรมดีก็ปรากฏเกิดขึ้นมากขึ้น ไม่เหมือนกับเราใช้เงินใช้ทองใช้มากหมดมาก แต่การประกอบกรรมนั้นยิ่งทำมากยิ่งเพิ่มมาก ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว ฉะนั้นกาละ คติทั้งสองประการเนี่ยถ้าเป็นสัมปติพร้อมกัน โอกาสที่เราจะทำกรรมดีนั้นมีอยู่ อย่างโลกปัจจุบันเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย เราทำกรรมดีได้เต็มที่ ถ้าเราทุกคนคิดทำแล้วกรรมดีที่เราทำมันจะเพิ่มพูนขึ้นเป็นสมบัติของเรา แล้วสมบัติอันนี้เป็นสมบัติที่แท้จริงด้วย เงินทองที่เราสะสมไว้นั้นยังไม่ใช่สมบัติที่แท้นะ อย่างคนไหนสะสมเงินไม่มากอย่าคิดว่าอันนั้นเป็นของเราที่แท้นะ ไม่แท้หรอกเราสะสมให้คนอื่นเขาใช้ต่างหากตัวเองไม่ได้ใช้หรอก เอาไปก็ไปไม่ได้แต่กรรมที่เราสะสมไว้มากๆเนี่ยเป็นสมบัติของเรา เราเอาไปได้ตายแล้วเอาติดตัวไปได้ที่เป็นกรรมดีที่เป็นสมบัติ ตายแล้วเอาไปได้ ฉะนั้นคนทุกคนจึงควรประกอบกรรมดี เมื่อทำกรรมดีได้มากเราก็มีสมบัติคือกรรมที่เป็นกุศล มาก ถ้าทำกรรมชั่วมากกรรมที่เป็นสมบัติชั่วๆก็มีมาก และกรรมดีกรรมชั่วก็ให้ผลไม่เหมือนกัน อย่างที่ได้กล่าวไว้ในตอนต้น ฉะนั้นคำว่าคติสัมปัตตินี่ โดยความหมายก็คือเมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเราทำความดีได้แล้ว ขอให้ทำแม้ว่าจะทำวันละเล็กวันละน้อยก็ขอให้ทำขอให้เราทำดีบ่อยๆพูดดีบ่อยๆคิดดีบ่อยๆยิ่งทำได้ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนยิ่งดีเพราะนั่นคือสมบัติของเราที่สะสมไว้ ไม่เปลืองเนื้อที่ โจรปล้นไม่ได้ ไฟไหม้ไม่ได้ คนคดโกงไปก็ไม่ได้ อย่าลืมว่ากรรมดีที่ทำลงไปเนี่ยใครโกงไม่ได้นะ ใครจะมาช่วงชิงความดีไป หรือเอาความดีความชอบไปน่ะมันไม่ใช่ความดีที่แท้จริงของเราหรอก เอาความดีปลอมๆไปไอ้ความดีของเราที่แท้น่ะใครมาช่วงชิงเอาของเราไปไม่ได้ เป็นสมบัติของเราที่แท้จริงเพียงคนเดียว ที่เราทำลงไปแล้วอันนั้นเป็นสมบัติของเรา เนี่ยคือ ความหมายของคำว่าคติสัมปติ ส่วนอุปธิสัมปติก็หมายถึงว่าเรามีร่างกายแข็งแรงสุขภาพดี มือเท้าเราดี รีบทำความดีเสีย เพราะถ้าเราเป็นอัมพาตแล้วทำความดีไม่ได้หรือมือเท้าพิกลพิการแล้วเราทำความดีไม่ได้ ถ้ามือเท้ายังดีอยู่สมองยังดีสุขภาพยังดี กำลังยังดีก็ให้เรารีบทำความดีเสีย รีบสั่งสมกรรมดีให้มากขึ้น แล้วผลแห่งกรรมดีนั้นก็จะเป็นสมบัติของเราที่แท้จริง ยิ่งถ้าคนไหนเกิดมามีรูปร่างดีรูปร่างน่ะช่วยได้มากแล้ว อุปธิดีหมายถึงคนที่มีรูปร่างดี มีบุคลิกลักษณะดี ช่วยได้แยะแล้ว ส่วนความเพียรความพยายาม การทำความดีนั้นต้องใช้ความเพียรความพยายาม ที่ดีประกอบกันด้วย ถ้าเราใช้ความเพียรพยายามที่ดีมาประกอบกัน ในการที่เราจะกระทำกรรมดี ผลดีก็ย่อมปรากฏ ฉะนั้นการประกอบกรรมดีแล้วได้ผลดีก็ต้องดูที่เหตุปัจจัยสี่ประการนี้ คือหนึ่งกาละสัมปัตติ สองคติสัมปัตติ สามอุปธิสัมปัตติ สี่ปโยคะสัมปัตติ ถ้าสัมปติทั้งสี่ประการนี้มีครบถ้วนสมบูรณ์ เมื่อนั้นเป็นระยะเวลาที่เราควรประกอบกรรมดีคือกุศลกรรม ถ้ากาละวิบัติ คติวิบัติ อุปธิวิบัติปโยคะวิบัติ ถึงทำกรรมดีอย่างไรกรรมดีก็ไม่ปรากฏผล นะนี่ขอให้เราจำไว้ นี่คือหลักที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ ไม่ใช่ท่านสอนแต่เพียงให้เราเข้าใจว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว หรือหว่านพืชเช่นใดได้ผลเช่นนั้น ซึ่งก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยถึงสี่ประการด้วยกัน ผลจึงจะปรากฏเกิดขึ้นมา ฉะนั้นในกฎแห่งกรรมหรือในกรรมวิภังคสูตร ที่ท่านสอนในเรื่องของกรรมไว้ เพียงกรรมแค่พื้นฐาน อันได้แก่การกระทำที่เราต้องทำกันอยู่ทุกวัน ต้องประกอบกรรมกันทุกวันทั้งทางกายวาจาใจ ก็ยังต้องอาศัยเหตุปัจจัยหลายประการ ที่มันจะส่งผลให้ แล้วผลอันนี้เป็นผลที่แท้จริงที่เราทุกคนควรแสวงหา เพราะว่าเป็นผลแห่งกรรมนะเป็นสมบัติของเราที่แท้จริง ส่วนการจำแนกกรรมออกไปโดยละเอียด ที่ท่านจำแนกไปเป็นกรรม12ว่ากรรมชนิดไหน เป็นกรรมหนักกรรมชนิดไหนเป็นกรรมเบา และการให้ผลของกรรม กรรมชนิดไหนให้ผลทันตาเห็นกรรมชนิดไหนจะต้องให้ผลในชาติที่สองที่สาม กรรมชนิดไหนจะต้องให้ผลในระยะต่อๆไป หรือกรรมชนิดไหนทำแล้วผลไม่มีเลยเป็นอโหสิกรรม นั่นเป็นรายละเอียดของกรรมที่จะเกิดขึ้นของเราแต่ละคนแต่ละคน นี่ขั้นพื้นฐานก็คือเราต้องเข้าใจในเรื่องนี้เสียก่อนว่าทำดีได้ดีจริง ทำชั่วได้ชั่วจริง แต่ความดีความชั่วนั้นจะเกิดเป็นผลจริงขึ้นมาได้อย่างไร อยู่ที่เหตุที่ปัจจัยทั้งสี่ประการนี้ ต้องพิจารณาเหตุปัจจัยสี่ประการนี้เข้ามาประกอบกัน ถ้าเราเข้าใจในเรื่องนี้แล้วเนี่ยเชื่อว่าทุกคนไม่อยากทำกรรมชั่ว ทุกคนต้องอยากทำกรรมดี เพราะการทำกรรมดีนั้นก็เหมือนกับเราทำงานเพื่อหาเงิน แต่เงินนั้นยังมีค่าน้อยกว่าผลแห่งกรรมที่เราทำเพราะผลแห่งกรรมดีนั้นมีค่ามากกว่าเงินกว่าทอง เพราะเป็นสิ่งที่เราใช้ไม่หมด ผลแห่งกรรมดีใช้ไม่หมดเงินทองใช้หมด แต่กรรมดีที่ทำนั้นใช้ไม่หมด โบราณท่านจึงสอนลูกสอนหลานตลอดเวลาว่าให้ทำความดีไว้ คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะ ความดีเป็นของทนทานเป็นของยั่งยืน เราทำดีไว้ครั้งหนึ่งเราจะได้ผลแห่งกรรมดีเนี่ยไม่มีที่สิ้นที่สุด ได้เงินมาใช้ก็หมดไปแล้ว แต่กรรมดีที่เราประกอบขึ้นหรือกรรมดีที่เราทำต่อผู้อื่นนั้นมันกินไม่หมด ได้รับผลไม่หมด ชาตินี้ไม่หมดชาติหน้าก็ไม่หมด บางทีเสวยผลตั้งหลายชาติ นี่เป็นเรื่องกรรมขั้นพื้นฐาน ที่เราควรทำความเข้าใจกันไว้ แล้วก็พยายาม พูดพยายามอธิบายให้คนส่วนใหญ่ในสังคมเนี่ย ได้เข้าใจอย่างถูกต้อง เพราะหลายคนท้อแท้ว่าไม่อยากทำกรรมดีอะไร ทำแล้วก็ไม่เห็นจะได้ดีอะไรขึ้นมา เพราะเราไปมองผลแห่งกรรมดีกันที่วัตถุ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วนั่นไม่ใช่ผลแห่งกรรมดีที่แท้จริง เป็นผลพลอยได้เท่านั้นเอง แต่ผลที่แท้จริงนะอยู่ที่ตรงนี้ ตรงนิสันทผลตรงวิปฏิสารผล ซึ่งเป็นผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่แท้จริง อย่างอื่นเป็นผลพลอยได้ แล้วผลพลอยได้นี้มันอาจจะเป็นอะไรก็ได้อาจจะไม่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างอื่นก็ได้ แต่เป็นความดีเป็นสิ่งที่เราถูกใจได้แล้วเราถูกใจ ได้แล้วเป็นสิ่งที่เราพอใจสิ่งนั้นน่ะเป็น นิสันทผลที่ติดตามมาเป็นผลพลอยได้ นอกเหนือไปจาก อานิสังสผลกับวิปฏิสารผล นี่เป็นกรรมขั้นพื้นฐานที่อาตมานำมาอธิบายในวันนี้เพื่อที่ท่านทั้งหลายเข้าใจ ในกรรมขั้นพื้นฐานนี้ ส่วนขั้นละเอียดในขั้นปรมัตถ์นั้นก็ต้องศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง กรรม12ซึ่งก็เคยบรรยายมาแล้วในการศึกษาพระอภิธรรม การบรรยายในวันนี้เห็นพอจะสมควรแก่เวลาอาตมาขอยุติไว้แต่เพียงแค่นี้